목소리. 어디선가 들려온 그 말에 따른 것뿐이야.
목소리? 혹시 엘레나 여신의 음성 같은 건가?
สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Seven Knights นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากค่าย Netmarble นั่นเองนะครับตัวเกมยังมีแค่เวอร์ชันเกาหลีนะเวอร์ชันอังกฤษเวอร์ชันไทยอันนี้ต้องรอกันต่อไปนะครับตัวเกมเพิ่งเปิดเกาหลีนะเปิด global น่าจะประมาณสักปีหนึ่งนะครับหลังจากเปิดเกาหลีหรือว่าประมาณครึ่งปีนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ทางค่ายผู้พัฒนาเลยนะครับนะสำหรับตัวเกม Seven Knights ภาคที่ 2 เกมนี้นะครับมาในรูปแบบ MMO นะครับที่เราสามารถสลับในส่วนของตัวละครไปมาได้ทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ 4 ตัวนะ ตัวละครตัวแรกเขาจะล็อกมานะครับเราเข้ามาตรงนี้แล้วเราสามารถตั้งค่ากราฟิกด้านขวาบนได้เลยนะครับเนี่ยเราสามารถ setting ได้เลยนะก็ตรงนี้นะครับซ้ายสุดก็คือกราฟิกต่ำสุดนะครับขวาสุดก็คือสูงสุดนะครับแต่ว่าอันสุดท้ายเนี่ยก็คือในส่วนของการปรับกราฟิกแบบ custom ก็คือเราสามารถปรับเองได้นะครับสูงสุดก็คืออันนี้นะครับประมาณนี้ อันนี้จะเป็น ตัวละครที่เราสามารถดูได้นะครับบอกเลยว่าแม่งโคตรเยอะนะครับเยอะมากนะ คือเกมนี้มันจะแบบคล้ายๆกาชาหาตัวละครนะครับแล้วก็เอาตัวละครมาเล่นกันอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่ตัวแรกมัน fix มาคือเราต้องเลือกตัวนี้ นะคือตัวแรกที่แบบเริ่มเกมที่แบบเข้ามาเล่นเลยครับเขา fix มานะเพราะฉะนั้นก็ ต้องเลือกตัวตามที่เกมกำหนดนะครับ นี่ครับมาแล้วท่านผู้ชมอันนี้ผมเล่นใน Emulator นะกราฟิกอาจจะไม่ได้แบบ สวยเท่าในจอโทรศัพท์มือถือนะแต่บอกเลยว่า แค่นี้ก็สุดจัดประหลัดไม่ได้บอกแล้วนะครับดูดิ ว้าวคือเดี๋ยวเวลาเล่นไปเรื่อยๆครับด้านขวามือตรงนี้มันจะมีตัวละครให้เราแบบสลับเปลี่ยนไปมาได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการจัดแผนอย่างเช่นเอาแท้งมาไว้ข้างหน้ามาล่อมอนหรืออะไรแบบนี้นะครับสรุปง่ายๆก็ จะเป็น MMO อีกรูปแบบหนึ่งที่เราบังคับตัวละคร4ตัวอะไรทำนองนั้นเนี่ย บอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับเสียอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้มีแค่ภาษาเกาหลีเท่านั้นนะครับ แต่เด็ก เหมือนเล่นเกมสามก๊กไหม <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่าปุ่ม skip ด้านขวาบนนะครับเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ไม่เขาไม่เขียนเป็นภาษาเกาหลี แปลกๆดี อันนี้จะเป็นมุมกล้องนะครับ ว้าว อย่างเจ๋งอ่ะใครที่เป็นแฟนๆ Seven Knights ที่แบบรอเกมนี้อยู่นี่ครับบอกเลยว่าค่อนข้างเจ๋งแล้วถ้ามีคนถามว่าผมใช้ Emulator อะไรในการเล่นผมใช้ Nox Player นะครับ Emulator หลายๆตัวผมลองแล้วสเปคคอมผมเล่นไม่ได้นะLD Player ครับมันเข้าไม่ได้มันติดรหัสอะไร Security Alert อะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ Nox Player เข้าได้เฉยเลยเหมือนตัวเกมเขาปรับแต่ง เนี่ยครับมันจะมีตัวละครเพิ่มเติมมาอีกเห็นปะแต่ว่าตอนนี้มันยังล็อกอยู่นะครับ มาสู้กัน นี่ตัวแท้งนะครับ แท้งก็จะเรียกพวกมอนเหมือนคล้ายๆมี skill โยโย่อะไรแบบนี้นะ เฮ้ย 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 อันนี้ผมปรับมุมกล้องระยะใกล้เพื่อนจะได้เห็นกราฟิก แล้วก็ skill สวยงามของเขานะครับ นี่ นี่ เดี๋ยวมันจะมีพวกจัด formation ด้วยนะครับ ว่าให้ตำแหน่งอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เหมือนคล้ายๆพวก RPG อะครับ พวก Turn Based อะไรแบบนี้นะ ที่ว่าเอาแท้งไว้ข้างหน้า เอาเวทไว้ข้างหลังอะไรแบบนี้นะครับ สามารถทำได้เหมือนกัน นี่
무슨 일이지?
โอ้โห ยังเจ๋งยังเจ๋ง อันนี้ผมก็สรุปภาพรวมให้ชมกันคร่าวๆนะ เดี๋ยวเล่น gameplay ให้ชมกันเนาะ คือภาพสวยนะ เออ ดูดีดูดี Seven Knights 2นะครับ เป็น MMO อีกเกมนึงที่แบบค่อนข้างแบบน่าสนใจเลยนะครับ นี่ ขอ skip แล้วกันนะครับ ในส่วนของ cutscene นะ วิ่งครับ ปึ๊บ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  นี่ นี่ ตัวละครเรามี 3 ตัวแต่ว่ามันยังล็อกอยู่ไง มันยังไม่สามารถ สลับเปลี่ยนได้นะครับ จริงมันสามารถสลับเปลี่ยนได้ นี่ โอ้โห มอนส์
다 끝장이지.
โอเคครับ อันนี้ระบบ auto นะครับ ถ้าถามว่าตัวเกมมี auto ไหม มีแน่นอนนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าทำไมตัวละครของผมมันดูอวบๆอะ มันดูอวบๆไหม เนี่ย auto ก็สบายๆนะครับ auto quest auto ลงดงลงดันอะไรแบบนี้นะครับ ก็เหมือนMMO ประเภทอื่นๆ นั่นแหละนะครับ แต่ว่าตอนที่เราเล่นอ่ะมันจะมีพวก formation ต่างๆ ที่แบบแตกต่างนะ มี formation 4 ตัว แล้วก็ set formation แล้วก็สามารถสลับเปลี่ยนตัวละครอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า ตัวละครน่ะ4ตัวผมยังไม่ค่อยแน่ใจว่ามันสามารถสับเปลี่ยนได้หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าน่าจะสับได้นะ เพราะว่าตัวละครเป็นของเราทั้งหมดไง เปิด auto ดิ จะปิดทำบ้าเลย ชนไปเลยนะครับ
파괴석에 오염된 마물의 힘!
มังกร มังกร ฟึบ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 นี่ นี่ นี่ จัดไปครับ อย่าให้เสีย โอ้ นี่ครับ สายแท็ก นี่ครับ skill ulti นี่ buff โล่ครับ buff โล่ buff โล่
파괴석을 흡수했군요.
ด้านขวากด skill ชุบ ตูม มาครับ มากันเยอะๆ แต่ไอ้กล่องนี้มันเป็นกล่อง อะไรเนาะบังผมเต็มเลย นี่ skill ครับ นี่ สามารถสลับตัวได้บอ กดได้แต่ skill เหรอวะ นี่ เนี่ยครับ บังคับได้อย่างที่บอกไปเนาะ สามารถสลับเปลี่ยนตัวละครบังคับไปมาได้ ด้านขวามือตรงนี้ครับ แต่ไอ้กล่องเนี่ย มันคือกล่องอะไรแล้วทำไมมันขึ้นมาบังจอผม นี่ครับ นี่ ฟืบ นะยังเจ๋งยังเจ๋ง อันนี้เป็นเหมือนช่วง prologue ของตัวเกมนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเล่นไปจริงๆก็จะเหมือน MMO อื่นๆที่เดินตาม quest แล้วก็เลเวลสูงขึ้นปลดล็อกพวกโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโหมด ตีบวก โหมดลงดงลงดันโหมดอะไรแบบนี้นะครับนะ
우리는
ลุยกันต่ออีกนิดนึงนะครับ คือผมจะให้ดูแค่บรรยากาศโดยรวมของตัวเกมนะครับ พวกระบบอื่นๆอะไรแบบนี้ผมว่า ไม่น่าจะมีอะไรแปลกใหม่เท่าไหร่นะครับ ยกเว้น formation ที่ผมบอกไปอะครับ มาสุ่มกันหน่อยนะครับ สุ่มกาชาปะเนี่ย นี่ครับกาชาโลกเวทมนต์ นี่ได้ตัวละคร น้องหญิงน้องหญิง สุ่มอีกไหม ให้สุ่มตัวเดียวเองเหรอ โอเค อันนี้มีตัวละครเพิ่มเติมแล้วนะครับว้าวของรางวัล คือเซิร์ฟเกาหลีบอกเลยว่าของรางวัลเขาแจกเยอะมากนะครับ ดูที่กระเป๋าดิ จดหมายนะครับ แจก โอ้โห มาวันแรกเขาแจก ให้พลึบนะครับ ให้พลึบ ทีนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ คือตัวเกมมันจะมีพวก formation ต่างๆ ให้เราจัดนะ ก็คือตัวละครนะมันจะมีแบบเยอะมากนะ รอให้ปลดล็อกนะครับ ก็ได้จากไหนก็จากร้านค้ากาชานะครับ แบบที่ผมเปิดกาชาเมื่อกี้ เนี่ยแม่สาวคนเนี้ย แม่สาวคนเนี้ย แม่สาวกาชานะครับ มาที่ store ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาที่ร้านตรงนี้นะครับ มันจะมีการสุ่มกาชาอยู่ คือ เนี่ยถ้าเรามีเพชรนะครับ เราสามารถมาสุ่มกาชาพวกฮีโร่ตรงนี้ได้ นะจ๊ะ พวกอาวุธต่างๆด้วยนะ ก็จริงๆเหมือนเป็นเกมRPG Turn Based นะครับ แล้วก็ผสมกับ MMO อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวทีนี้มาดูพวกระบบ Formation ของตัวเกมกันนะครับ ระบบกาชาคร่าวๆผมเปิดให้ดูแล้วนะครับ gameplay กราฟิกก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะว่า ในส่วนของ Seven Knights เขาทำกราฟิกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ใครที่ชอบ Seven Knights RPG ก็น่าชอบเกมนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ มันจะมีเมนูที่เป็นจับมือแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถจัด formation ได้ ใครที่เล่น RPG Turn Based นะครับ ที่ผมบอกไปอ่ะ น่าจะรู้เกี่ยวกับตำแหน่งพวกนี้ดีนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราเรียงตำแหน่งแบบบางอย่างแบบนี้มันจะมี status ด้านซ้ายมือตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นภาษาเกาหลีเนาะ อันนี้เราสามารถเลือกตำแหน่งได้ เช่นผมเอาออกเอาออกเอาออก สมมติ ผมไม่อยากเอาแทงไว้หน้า ผมสลับตัวนี้มาก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เนาะ เอาแทงไว้หน้าอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกสายโจมตีต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีตัวละครมากกว่านี้เราก็สามารถ สลับตัวละครมากกว่านี้ได้นะครับ คือตอนนี้เรามีแค่นี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ มันยังมีพวก formation ต่างๆ ที่เราสามารถสลับได้ตรงนี้นะครับ อย่างเช่น เนี่ยรูปแบบการโจมตีนะครับ อย่างเช่นเอาข้างหน้าเป็นแท้ง2นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพวกสายโจมตีระยะไกล พวก mage พวกอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่จะจัดครับ จริง formation มันมีเยอะนะครับ แล้วก็เราจะใช้เงินในการปลดล็อก คือแต่ละ formation อ่ะมันจะมี status ที่เป็น buff ไม่เหมือนกันนะเนี่ยมันมีเยอะนะ ต้องใช้เงินปลดล็อกนะครับ เงินตัวนี้เลยนะครับ น่าจะหาได้จากใน quest ในเกมนู่นนี่นั่นนะครับ ด้านซ้ายบนอีกนะครับ ตรงเมนูนี้นะครับ จริงๆก็มีตัวละครค่อนข้างเยอะนะ เราสามารถปรับแต่งตัวละครอะไรได้บ้างนะครับผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะมาที่เมนูกระเป๋านะครับ คือเราสามารถใส่พวกไอเทมต่างๆได้นะครับ ถ้าเรามีพวกไอเทมอะไรแบบนี้สามารถเอาไอเทมพวกนี้ไปตีบวก เพิ่มความสามารถต่างๆ ให้ไอเทมได้นะครับ มีอุปกรณ์อะไรก็สามารถสวมใส่ให้ได้นั่นเองนะครับนะ ก็รูปแบบการเล่นก็จริงๆ ก็จะเหมือนพวก RPG นะระบบการอัปเกรดนะครับ เอาเป็นว่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ลองกันเอาเองนะ มันเป็นภาษาเกาหลีนะครับนะ ใครสนใจเกมนี้ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ